จ้าสวัสดีนะคะ ทุกคนจ๋ามาพบกับหนิงอีกแล้วจ้าในช่องหนิง madam tūrkiye หมูเถื่อนตุรกีนะจ๊ะทุกคนจ๋ามาจ้าทุกคนจ๋าวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับว่า ตัดสินใจผิดไหมที่มาแต่งงานที่ประเทศตุรกีเอ่อตัดสินใจผิดหรือเปล่า ที่มาแต่งงานกับคนตุรกีนะจ๊ะทุกคนจ๋าในชีวิตหนิงเองนะทุกคนจ๋าเออวันนี้เราก็จะมาฟังกันนะทุกคนว่าหนิงตัดสินใจผิดหรือเปล่านะทุกคนก่อนจะไปฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนิงด้วยนะคะ ทุกคนจ๋านะไปฟังกันเลยค่ะทุกคนจ๋า จ้าทุกคนมาฟังกันเลยเนาะว่าเอ่อตามหัวข้อเรื่องเลยเนาะตัดสินใจผิดหรือเปล่านะทุกคนตัดสินใจดีหรือเปล่าที่เอ่อมาแต่งงานกับคนตุรกีตัดสินใจเร็วเกินไปไหมที่มาแต่งงานกับคนตุรกีไม่ศึกษาอะไรกันเลยเหรออะไรประมาณนี้เนาะทุกคนคะอยากจะบอกอย่างนี้เนาะสำหรับหนิงเองนะวันนี้เสียงอาจจะไม่ชัดเจนเนาะถ้าเกิดยังไงก็ติได้นะทุกคนจ๋าอย่างหนิงเองเนี่ยหนิงตัดสินใจผิดไหมหนิงก็ขอบอกตรงนี้นะคะ ทุกคนจ๋าว่าหนิงคิดว่าหนิงตัดสินใจไม่ผิดที่วันเนี้ย หนิงตัดสินใจมาแต่งงานกับเขาแล้วเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะสิ่งที่หนูตัดสินใจมาหนูคิดว่าหนูคำนวณแล้ว อ่าหรือ มันทำไปแล้วอะทุกคนจ๋าในสิ่งอะไรที่เราตัดสินใจไปแล้ว เราคิดว่ามันไม่ผิดพลาดทุกคนหนิงคิดว่ามันไม่ผิดพลาดเว้ยเพราะว่านั่นคือการที่เราตัดสินใจไปแล้วเนาะทุกคนจ๋ามันย้อนกลับไปทำอะไรไม่ได้แล้วเนาะทุกคนเออหนิงอยากจะบอกทุกคนตรงนี้เนาะเออว่าหลายๆคำถามแล้วก็อาจจะแบบว่าทำไมคุณถึงตัดสินใจเร็วจังเออทำไมคุณถึงแบบไม่ศึกษากันดูก่อนเออทำไมรีบตัดสินใจจังทำไมตัดสินใจมาเอาผู้ชายประเทศนี้อะไรแบบนี้เนาะมันจะมีหลายคำถามมากมายเลยนะที่ทำให้แบบว่าเรารู้สึกแบบเออ กูตัดสินใจผิดเหรออะไรประมาณนี้เนาะบางครั้งบางทีเราก็รู้สึก เหมือนแบบเอ๊ะกูตัดสินใจผิดจริงๆใช่ไหมที่กูมาเอาผู้ชายประเทศนี้อะไรแบบเนี้ยเออมันมันไม่ได้รวยอย่างประมาณนี้หลายคนก็จะพูดเขาไม่ได้รวยนะอืมเขามีแค่หล่อเท่านั้นเองอะไรประมาณเนี้ยทุกคนหาหนิงอยากจะบอกว่าเนาะทุกคนหนิงอยากจะบอกว่า ต่อให้หนิงตัดสินใจผิดในวันนี้นะทุกคนหนิงก็จะพยายามรับมันคือมันพลาดไปแล้วอะเออทุกคนเข้าใจป่ะมันไม่ใช่ความผิดพลาดหรอกคือเราตัดสินใจแล้วที่จะมาแต่งงานกับผู้ชายตุรกีที่นี่เว้ยเราตัดสินใจแล้วที่จะมาแต่งงานที่นี่เพราะฉะนั้นเราต้องยอมรับมันให้ได้เนาะทุกคนจ๋าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้นอะไรหรือยังไงก็แล้วแต่มันอะไรแบบเนี้ยคือเราได้ตัดสินใจมันเป็นแล้วนะทุกคนจ๋าเออหนิงก็ต้องอยู่มันให้ได้ใช่ไหมทุกคนจ๋าเออหนิงก็ต้องอดทนคือหนิงมาอยู่ที่ประเทศตุรกีหนิงมาอยู่ประเทศตุรกีเนี่ยนะทุกคนจ๋ามันก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากมาย เออมันก็คือมันก็ ไม่ได้ลำบากแบบเวอร์ที่เขาต้องมาแบบบังคับเรากดขี่ข่มเหงเราอะไรแบบเนี้ยคือหนิงก็ยังใช้ชีวิตได้ปกติอยู่แถมหนิงคิดว่าหนิงใช้ชีวิตดีกว่าที่หนิงอยู่เมืองไทยหนูก็พูดตรงๆนะเออหนิงอยู่เมืองไทยอ่ะหนิงไม่ได้เป็นแบบนี้ไงแต่ทีเนี้ยหนิงมาอยู่ที่เนี้ยหนิงมียัง ยังก็ก็ยอมรับว่าเขาก็หยิบยื่นให้เงินหนิงบ้างถึงไม่ได้ถึงไม่ได้แบบรวยขนาดนั้นอะไรแบบเนี้ยแต่เขาก็หยิบยื่นเงินให้หนิงหนิงก็ยอมรับอยู่เนาะทุกคนจ๋าหนิงถือว่ามันไม่เป็นการผิดพลาดนะทุกคนจ๋าแล้วก็การตัดสินใจของหนิงในครั้งนี้มันก็ไม่คือมันคือเป็นการไม่ผิดพลาดนะทุกคนก็คือหนูคิดว่าหนูตัดสินใจดีแล้วอะไรประมาณเนี้ย ที่หนิงอะ เออมาแต่งงานกับคนตุรกีแล้วมันอยู่ที่ประเทศตุรกีแล้วทุกคนจ๋าเออมันเป็นอะไรที่ทำให้เราแบบได้เรียนรู้ไปอีกอย่างหนึ่งชีวิตมันก็จะก็อย่างนี้แหละใช่ป่ะเออก็คือพยายามมองให้มันเห็นอนาคตข้างหน้าอะไรประมาณนี้ทุกคน ถ้าเกิดว่าหนิงอยู่เมืองไทยหนิงอาจจะทำงานงงก เหนื่อยก็ได้อะไรประมาณนี้แต่ถ้าหนิงได้มาอยู่ที่นี่หนิงก็ยังพอมีลู่ทางทำมาหากินนะทุกคนหนิงพอจะมีลู่ทางทำมาหากินมันทำให้เราแบบว่ามันก็ไม่ได้เลวร้ายเสมอไปทุกคนเข้าใจปะเออคือบางครั้งบางทีอะ ความรักไม่ว่าจะเป็นความรักหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะชีวิตนะมันไม่ได้โรยด้วยกลีบดอกไม้ไว้ทุกคนจ๋ามันก็ต้องมีทั้งสุขสมหวังแล้วก็ไม่สมหวังใช่ปะขนาดเราอยู่เมืองไทยเราก็ยังแบบมีทั้งสมหวังแล้วก็เหนื่อยแล้วก็ล้าท้อใช่ไหมทุกคนเพราะว่าอะไรพื้นฐานเรามันไม่ได้มาดีเออพื้นฐานเรามันมีแค่นี้เราก็อยู่แต่เอออยู่ได้อยู่ให้มันได้อะทุกคนจ๋าแล้วอีกอย่างหนึ่งที่หนิงมาเป็นเมียคนที่สามเนี่ยนะทุกคนอืมหนิงก็ไม่มันก็ไม่ได้ดูแย่ขนาดนั้นอะไรประมาณนี้นะทุกคนจ๋าเพียงแต่หนิงมาเล่าประสบการณ์ให้ทุกคนได้ฟังเฉยๆเนาะแล้วหลายคนก็อยากรู้ตอนจบใช่ไหมว่าทุกวันนี้หนิงเป็นแบบไหนอะไรยังไงก็คือว่าทุกวันนี้ชีวิตหนิงก็คือดีขึ้นนะทุกคนดีขึ้นหนิงสามารถมีเงินส่งให้ลูกหนิงเว้ยเอง ถึงมันจะไม่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ถึงมันจะไม่ดีเวอร์ไม่รวยเวอร์แต่หนิงก็ดีขึ้นแล้วก็ทำให้หนิงมีความสุขมากขึ้นนะทุกคนจ๋าเออมันมีอะไรหลายๆอย่างที่ต้องได้เรียนรู้กันไปเออแกเองก็ต้องปรับตัวเข้าหาหนิงเนาะหนิงก็ต้องปรับตัวเข้าหาแก อะไรแบบเนี้ยบางครั้งบางทีมันก็มีผู้หญิงมันก็ต้องมีนอยกันบ้างใช่ไหมทุกคนจ๋าฉันก็ไม่ใช่นางฟ้าเด้ที่จะมาแบบว่าเออเป็นนางเอกตลอดอะไรแบบเนี้ยใช่ไหมที่จะไม่โมโหเลยอะไรเลยแบบเนี้ยอืม ผู้หญิงหลายๆคนก็ต้องมีเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างใช่ป่ะทุกคนจ๋ามันก็ว่ากันไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วการตัดสินใจของหนิงในครั้งนี้คือมันไม่ใช่การผิดตัดสินใจที่ผิดพลาดเพราะหนิงคิดว่าเราตัดสินใจมาแล้วมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดพลาดไว้ทุกคนจ๋ามันไม่ใช่เรื่องที่ผิดพลาดนะทุกคนมันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับหนิงแหละเออเผื่อเผื่ออนาคตข้างหน้าอะไรแบบเนี้ยผู้ชายก็ดูแลดีอะไรแบบเนี้ยต่อให้แบบว่าเมียเขาจะมา ล้ำเส้นเราบ้างอะไรแบบเนี้ยอืมแต่เราก็คิดว่าเรารับมือได้ถึงเราจะแบบงองแงงบ้างอะไรบ้างเงี้ยเออก็เครียดอยู่เนาะเออแล้วก็มีคนบอกว่าหนิงอะตัดสินใจไว ไม่ศึกษากันเหรออะไรแบบเนี้ยใช่หนิงยอมรับว่าหนิงไม่ได้ศึกษากันเนาะเออหนิงก็คืออยากได้เลยไงอยากได้ผัวเลยอะไรแบบเนี้ยก็ไม่ได้ศึกษาก็ยอมรับอยู่นะทุกคนจ๋าแต่ว่าก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามครรลองมันเป็นไปตามธรรมชาติแล้วทุกคนจ๋าอะไรมันจะเกิดก็ให้มันเกิดแต่ว่าขอเขาไม่ตบไม่ตีหนิงก็พอ หนิงพูดตรงๆนะทุกคนจ๋าแกไม่ตบไม่ตีหนิงก็พอทุกวันเนี้ยเออแต่สิ่งที่หนิงเจอมาตลอดก็คือตบตีไงเออหนิงโดนตบโดนตีเออหนิงก็เลยเลือกที่จะหนีมาแต่มาได้ผัวคนเนี้ยผัวเขาไม่เคยตบตีหนิงแต่บางครั้งบางทีคำพูดเขาอาจจะทำร้ายน้ำใจเราบ้างอาจจะพูดทำร้ายเราบ้างเพราะว่า วัฒนธรรมมันไม่เหมือนกันใช่ไหมทุกคนมันก็ต้องแบบค่อยๆปรับตัวเราก็ต้องค่อยๆบอกเขานะชีวิตหนิงก็คือแบบในตอนนี้ก็คือดีแหละแต่ถึงมันจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็ดีแหละทุกคนจ๋าเพราะฉะนั้นแล้วเนาะหนิงอะมาเล่าในวันนี้ก็คืออยากให้เป็นอุทาหรณ์ให้หลายๆคนที่อ่าอยากมาเป็นสะใภ้อยากมาเป็น madam tūrkiye เนี่ยอืมได้เรียนรู้ได้มาดูหนิงเป็นเป็นเคสตัวอย่างนะทุกคนจ๋าว่าผู้ชายตุรกีมันไม่ได้สวยหรูทุกคนไป แต่ยอมรับว่าเขาอะเออดูแลเราดีเออดูแลครอบครัวเราอะไรแบบนี้นะทุกคนจ๋ามีเงินให้เราใช้บ้างถึงจะไม่เยอะอะไรประมาณนี้ทุกคนเข้าใจใช่ไหมเออประมาณนั้นนะทุกคนแล้วอะไรอีกเออที่หนูอยากจะให้ทุกคนได้รับรู้ เนาะทุกคนหลายคนน่ะก็คิดว่าหนูอยากรวยทางลัดเออคิดว่าเขาเป็นฝรั่งเออแล้วอยากรวยทางลัดอะไรแบบนี้แล้วก็ไม่สืบประวัติเขาอะไรอะไรประมาณนี้นะทุกคนจ๋าเอาตรงๆหนิงก็ยอมรับว่าหนิงก็ไม่เคยสืบประวัติเขาเลยเพราะหนิงคิดว่า อ่า คิดว่าก็ยอมรับว่าเขาคิดว่าเขาเป็นฝรั่งเขาต้องมีตังอะไรแบบนี้หนิงก็เลยตัดสินใจมาแต่ทีเนี้ยการตัดสินใจของหนูเนี่ยนะ หนูคิดว่าหนูตัดสินใจถูกเนาะทุกคนจ๋าเพราะฉะนั้นแล้วนะทุกคนพี่ๆทุกคนจ๋าหนิงขอบคุณทุกคนมากเลยที่เป็นห่วงหนิงนะทุกคนที่แบบว่าบางคนก็บอกว่าให้กลับบ้านเรานะถ้าอยู่ไม่ได้ก็กลับบ้านเราบางคนก็เป็นห่วงเนาะบางคนก็ด่าหนิงบ้างบางคนก็แบบบูลลี่หนิงบ้างอะไรแบบนี้เนาะแต่ในวันนี้หนิงอยากจะขอบคุณทุกคนมากๆเนาะหนิงคิดว่าชีวิตหนิงก็ตอนนี้ก็คือดีขึ้นนะทุกคนดีขึ้นเลยล่ะนะทุกคน หลายคนก็บอกว่าหนิงอะเออทำไมเชื่อง่ายจังอะไรแบบเนี้ยทำไมไม่ดูเหรออะไรแบบเนี้ยเออคือตัดสินใจเร็วแท้อะไรแบบเนี้ยเออว่าไปวนไปวนมาอะไรแบบเนี้ยหนิงพูดแบบไม่มีสคริปต์นะทุกคนจ้ะหนิงนึกอยากจะพูดหนิงก็พูดเลยอะไรแบบเนี้ยคือมันคือชีวิตจริงนะทุกคนไม่ต้องมีสคริปต์ให้มันวุ่นวายยุ่งยากอะไรแบบเนี้ยเนาะเออหลายคนก็ว่าหนิงอะทำตัวไม่มีคุณค่าเลยนึกอยากจะมาก็มาอะไรแบบเนี้ยโอ้ยสาวจะสิมีคุณค่าอย่างไรสาวเอออยู่เมืองไทยกับพ่อสำนันล่ะก็บอกตรงๆนะทุกคนอยู่เมืองไทยก็พอสำนันเนาะเออทำงานเออเป็นโรงงานพนักงานโรงงานอย่างเงี้ยมันก็เหนื่อยใช่ไหมทุกคนก็ยอมรับแหละพอมีผัวฝรั่งอะไรผู้ใดก็แลนใส่เป็นเรื่องปกติหรือเจ้าบแลนใส่หรือเจ้าบมักเงินบอกเอออย่ามาอย่ามาเออ วิ่งในทุ่งลาเวนเดอร์นะจ๊ะอันนี้คือชีวิตจริงนะทุกคนอันนี้มันคือชีวิตจริงเนาะอย่ามาหาว่าที่ว่าเอ้ย เห็นเขามีเงินกับซีแลนใส่กับโอ้ยอย่ามาเว้าเด้อทุกคนจ๋าผู้ใดเห็นเงินก็แลนใส่ทั้งนั้นแหละแม่นว่าล่ะอย่ามาว่าแต่หนูเถาะอันพูดถึงนะ เอฟ ซี หลายๆคนจ๋าอย่าสุว่านะว่าโอ้ยอัน เห็นจังซันจังซีกับพาก็จบกับฟ้าแลนใส่เออบ่คิดบ่เบิ่งหน้าบ่เบิ่งหลังตีว่าเขาเป็นจังใดสาวเออคิดพูดถึงเรื่องเงินน่ะเนาะผู้ใดเห็นเงินผู้ใดก็แล่นใส่เมื่อทลาเนาะ เออตัวนี้เองก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วนะเจ้าสาวจ๋าการตัดสินใจของหนูในครั้งนี้ไม่ถือว่าเป็นการผิดพลาดค่ะทุกคนหนิงอยู่ได้นะทุกคนหนิงขอบคุณทุกคนมากๆเลยแต่ทีเนี้ยหนิงมาเล่าให้ทุกคนฟังเฉยๆว่าหนิงเจอเหตุการณ์อะไรบ้างแต่จริงๆมันมีเยอะกว่านั้นไงทุกคนจ๋าเอออ่าประมาณนั้นนะทุกคนหลายคนก็แบบว่าหนูพูดพร่ำพูดเยอะพูดวกไปวนมาอะไรแบบเนี้ย แต่หนิงคือมันมันมัน อยากให้มาเล่าให้ทุกคนฟังเนาะทุกคนเออประมาณนี้นะทุกคนวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากที่มาเป็นห่วง อ่าแล้วก็พูดว่าเอออย่าพาไปเสียใจเขาร้ายหรือว่าตัดสินใจเร็วไปอย่างแบบนี้ต่างๆนานาบาๆนะทุกคนจ๋าวันนี้ขอบคุณทุกคนมากฝากคุ แบบ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนิงด้วยละกันเนาะวันนี้เสียงอาจจะไม่ค่อยดีปกติโคนไปวนมา <laughs> มือนี้เสียงยิ่งไม่ค่อยดีนะทุกคนจ๋าอ่ะขอบคุณหลายๆค่ะทุกคนจ๋าขอบคุณมากเออบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะมีอีกค่ะมีเรื่องมาเล่าอีกค่ะทุกคนนะขอบคุณค่ะ